ตำซั่วค่ะ แต่ว่าเป็นตำซั่วปูม้าสดนะคะ พี่น้องค่ะ หอมปลาร้าแห้งค่ะ พี่น้องค่ะ มาจ้ะมาพี่น้อง น้ำลายแตก สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ น้ำแบบว่าจึงนองแหงค่ะแล้วตำแบบน้ำหลายๆละมักเพราะว่ามันจะได้ซดน้ำ นัว เปรี้ยวหวาน แล้วก็นัว เผ็ดเบาๆ เผ็ดอยู่จ้ะแต่ว่าบ่เผ็ดแห้ง ป๊าดขนมจีน ขนมจีนนี่เป็นเส้นกลางเด้อค่ะ ที่มันฟูๆเพราะว่า ลาเอาอั่น แช่ใส่น้ำค่ะ ต้มสุกสุกดีแล้วแล้วก็ ล้างผ่าน้ำแล้วก็มาเซ็ตโตค่ะ แช่ใส่น้ำเปล่าน้ำกินเฮาเนี่ยให้มันฟูเด้งนะคะพี่น้อง ถ้าไม่ชอบขนาดนี้ก็ไม่ต้องแช่ค่ะ ล้างผ่านน้ำก็กินได้เลย อืม อร่อย ปูม้าจ้ะ มันปู บ่แม่นไข่มันดอก เป็นมันปู อืม หอมหอมมันมัน แซ่บ อืม เส้นไหม ถูกใจแห้ง เป็นเส้นขนมจีนแห้งแต่ว่าเป็นแป้งสดบ่ผ่านกระบวนการหมัก บ่ใส่สารฟอกขาวบ่ใส่สารกันบูดเลยจ้ะ น้ำปลาร้ากับข้าวเส้นแห้ง เขาเรียกว่า ข้าวเส้นข้าวน้ำข้าวเนื้อค่ะ ขึ้นครกเออ อืม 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 มันมาก อืม ปูตัวเล็กแต่ว่ามันสดดีจ้ะ อืม อร่อยมาก อืม นี่ มันมัน หอมหอมมันมันค่ะ หม่องกระดองมันอ่ะ อร่อย มันสิเป็นมันแล้วก็บางตัวก็มีไข่ แต่อันเนี้ยไข่น้อย อืม อืม เส้นหมดล่ะ อืม ตำมาพอแซ่บพอกินจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดหลายคลิป ถ้าเฮ็ดคลิปเดียวก็โอ้ยเป็นโลพู้นล่ะจ้ะ อันนี้ก็เกินครึ่งโลนี่นี่ อืม มันปูจ้ะ อืม อร่อยมาก คือน้ำปลามันแทรกเข้าไปในเนื้อปูนะคะ มันเลยทำให้กินแล้วมันไม่คาว อืม สดแบบที่นี่ น้ำลายแตกค่ะ จัดเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บนัวอุลัวเข้ากันแห้งค่ะพี่น้องค่ะ พบกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า